สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ย พี่จะเอาในนี่ฟันนะคะ จะใส่ใต้หมอนค่ะ
อืม จะใส่ไว้ใต้หมอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า นางฟ้าฟันน้ำนมเนี่ย จะเอาวนนี้ไป หรือว่า
ก็คือ
เว้นเอาสร้อยคอออก
ใช่ ก็คือว่าพี่มิริณจะเอาฟันที่มิริณที่พี่มิริณไปถอนมาใช่ไหมคะเอาไปไว้ใต้หมอนใช่ไหมลูก
ค่ะ ค่ะ
ให้นางฟ้าฟันน้ำนมมาเอาไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมแล้วก็
ของพี่อยากได้ก็คือ
อืมของ <laughs> อ๋ออันนี้คือของขวัญใช่ไหมคะ ที่นางฟ้าจะเอามาแลกกับฟัน คืออะไร
ของวาดรูป
โอ้โห ที่วาดรูป
อืม
รอเราต้องมารอดู รอเอาใจช่วยนะคะ ว่านางฟ้าจะมาเอาฟันของพี่มิริณไปไหม แล้วจะได้
สมุน
แล้วพี่มิริณจะได้ของขวัญจากนางฟ้าฟันน้ำนมไหมใช่ไหมคะ
พี่อยากได้นี้กลับคืนมามากเลยอ่ะ
อ๋อ
พี่คิดว่าสร้อยคอ
สร้อย <laughs>
มันมีเส้นยาวๆตรงเนี้ยหนูคิดว่าสร้อยคอ
สร้อย ใช่ค่ะ
พี่มีคิดว่าสร้อยคอ พอบอกว่าเป็นที่ใส่ฟัน
ฟัน เดี๋ยวเรามาลุ้นช่วยกันนะคะ ว่าพี่มิริณ ว่าพี่มิริณไอ้ว่าตอนตื่นนอนตอนเช้านี่ฟันจะหายไหมใช่ไหมคะ แล้วก็จะได้ของขวัญจากนางฟ้าไหม
หรือว่าจะได้ที่ใส่ฟันกับคุณมาไหม
<laughs> อ๋อพี่มิริณลุ้นมาก เพราะว่าพี่มิริณชอบสร้อยตัวนี้ใช่ไหมลูก อืม อ่ะ เก็บไว้หรือยัง เก็บไว้ใต้หมอนหนูหรือยัง
เดี๋ยวแล้วค่ะ
โอเค เก็บไว้แล้วค่ะ อ่ะ เดี๋ยวขอจบคลิปในตอนก่อนเข้านอนตอนนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเช้าเนาะ
มาเอ
ตอนเรามาเจอกันตอนเช้าเนาะว่าจะเห็นของขวัญไหม หรือว่าฟันของพี่มิริณจะหายไหมนะคะ ค่ะ เดี๋ยว
หรือว่าจะได้อันนั้นกลับคืนมาไหมคะ
ค่ะ สร้อยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราพักแค่นี้ค่ะ
พี่มิริณ ตื่นหรือยัง ได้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  ได้อะไรอ่ะ
วาดรูป
เนี่ยฟันยังอยู่ไหมฟันยังอยู่ไหม เอ้า เปิดดูสิ ฟันยังอยู่ไหม เอ้า อยู่ไหม
ไม่หาย หายแล้วหาย
หายไปแล้ว นางฟ้า นางฟ้าฟันน้ำนม หายไปแล้ว แล้วก็เอาสมมติว่ารูปมาให้มิริณด้วย
ขอบคุณนะคะ
โอ้นะคะ ดีใจไหม
ดีใจมากมาก
หรอ โอ้ย ฮะ ลาท่านผู้ชมหน่อยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ได้สมุดวาดรูปแล้ว
อืม เดี๋ยววาดรูปสวยๆให้ท่านผู้ชมดูเนาะ บ๊ายบาย